ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
กับเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกัน ขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
อ้าวพี่อู พี่อูหาอะไรครับ
พี่อะ หาเดือนอยู่แล้วแห้วอะมาหาอะไร
น้องกำลังหาดาวของบ้านมุงอยู่ครับเนี่ย
เออ เฮ้ยมันจะคล้องจองไปไหมเนี่ยพี่หาเดือนน้องหาดาวเนี่ยนะ
หืม ใช่ครับ
เฮ้ยเหมือนเรามาหาพวกดาวมาหาอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ
เออแต่ก็ว่าไปแล้วนะ เราอะนะมาที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ
ครับ
จังหวัดอื่นเนี่ยเดือนดาวเราหาเจอหมดนะแต่ทำไมจังหวัดนี้มันหายากหาเย็นนักแห้ว
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอ้าวสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับน้องเมย์ <laughs> โอ้สบายดีไหมครับ
โอ้น้องแห้วอืม สบายดีครับเป็นไงบ้างครับสบายดี
สบายดีไหมครับ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
<laughs>
แหม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเรามาที่บ้านมุงนะครับ
ครับ
ใครไม่รู้จักพี่ตุ่นเนี่ยต้องรีบทำความรู้จักเลยเพราะว่าพี่ตุ่นเนี่ยเป็นเอ็กซ์เพรสด้านการท่องเที่ยว
รู้จักดีเลย
เพราะเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ย้อนกลับไปเทปที่แล้วครับส่งเราขึ้นถ้ำแต่ว่าเอ้ยขึ้นภูเขาแต่ว่าตัวเองไม่ไปครับจำได้แม่นอีกคนละครับนี่
อีกคนละครับน้องเมย์ครับถ้าหากว่าเรามาที่บ้านมุงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแวะมาหาน้องเมย์ที่ผาใกล้รุ่งรีสอร์ททุกครั้งเลยล่ะครับ
เพราะว่าเขาคือใคร
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัท
นั่นไง <laughs> เออแห้วนี่ไงดาวเดือนของบ้านมุง
เออใช่พี่อู
อ้าวแล้วคุณอูแต่งชุดนี้เหรอจะไปด้วยกันไหมเนี่ย
เอาก็ผิดตรงไหนผมมาหาดาวเดือนนะครับก็แต่งอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะพี่อูพี่อูไม่รู้เหรอคะว่าพวกเราจะพาพี่อูไปลุยค่ะ
เฮ้ยไปลุยอีกแล้วเหรอแห้วลุยอีกแล้ว
รู้อีกแล้ว
ครั้งที่แล้วก็ลุยนะ
อืม
พี่แค่จะมาหาดาวเดือนไม่ได้ไปลุย
เออ
เออดาวเดือนอยู่ตรงไหนอะครับ
ดาวเดือนคืออะไรครับพี่ตุ่นครับ
ก็ดาวเดือนก็คือจะเป็นถ้ำครับ อากาศร้อนๆมาเนินมะปรางช่วงหน้าร้อนเดี๋ยวจะพาเที่ยวถ้ำดูดาวครับ
ในถ้ำมีดาวครับพี่อู
อ่า
ในถ้ำมีดาว
ใช่
สรุปก็คือลุย
ใช่
ใช่เราต้องลุยไปะเดี๋ยวเราไปกันเลยเพราะเจ้าหน้าที่ทางอุทยานเขารออยู่
ลุยแล้ววันเนี้ย
แล้วเขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมครับเนี่ย
อ๋อครับครับครับ เฮ้ย
แล้วแต่เขา ตอนนี้เราก็มาถึง ศูนย์บริการของหน่วยอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงสลหกที่บ้านมุงแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จัก
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ครับ
อ๋อท่านนี้ใช่ไหมครับ
อัน
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี้พี่ดอน
สวัสดีครับพี่ดอนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดอน
พี่ดอนที่พี่ตุลบอกว่าถ้ำเดือนถ้ำดาวเนี่ยนะครับเป็นถ้ำที่ unseen ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วข้างในเนี่ยก็จะเย็นด้วยเอ่อแล้วก็มีแบบว่ารู้สึกว่าแบบเข้าไปแล้วต้องมีการเปียกน้ำด้วยเนี่ยข้างในเป็นยังไงครับ
อ๋อข้างในก็มันก็จะมีทั้งน้ำเนาะมีมุดน้ำด้วยแล้วก็มีเดินแบบเป็นชายหาด
อ
มีพื้นทรายด้วยแล้วก็จะมีเดินเหมือนกับเป็นลำคลองที่อยู่ภายในถ้ำ
ืม อืม
ครั้งแรกก็อาจจะไปเดินเข้าไป อ่าเห็นเป็นอุโมงค์เล็กๆ พอเข้าไปข้างในเป็นอุโมงค์ใหญ่แล้วก็เดินเข้าไปได้เรื่อยๆครับ
อื
โอ้ก็คือ
ประมาณนั้น
ม
เรียกได้ว่ามีแบบทุกอรรถรส ทุกวิวนะ
ใช่
เราจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเต่าอะเราจะครึ่งบกครึ่งน้ำบ้างอะไรบ้างแน่เลยอะ
ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ต้องเข้าไปพิสูจน์ครับ
แล้ว
ต้องมาพิสูจน์
แล้วเราต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ
เอ่อต้องไป อ๋อที่สำคัญเลยจะต้องมีเสื้อชูชีพกับไฟ
โหถึงขนาดต้องใส่ชูชีพเลยเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ต้องต้องมีครับเพราะว่าเสื้อชูชีพเนี่ยเป็นบางช่วงที่ขาเราไม่ถึง ขาเราไม่ถึงพื้นละแล้วก็เราจะต้องลอยคอแล้วก็จะต้องมีช่วงมุดน้ำนิดนึงแล้วก็จะต้องมีรองเท้าเนอะรองเท้าเนี่ยจะต้องที่อ่าเวลาตอนที่เรา อ่า ลอยตัวเนี่ยมันจะต้องไม่หลุด นะมันบางคนใส่รองเท้าสุบเข้าไปหรือรองเท้า
อ๋อ แต่อันนี้ไม่ได้เลยนะ
คีบแตะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ถามว่าเข้าเข้าได้ไหมถ้าเกิดมันหลุดออกมาเราก็ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน
ครับผมอืม
<laughs> เนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินเท้าเปล่าออกมานะ
อืมอืมอืม
ถ้าว่าได้ให้ดีเราต้องใส่รองเท้าที่มัน รัดรัดหุ้มข้อ
รัดส้น
และ
สักนิดนึง
เลยนะ
ส้นด้วย
รัดรัดรัดข้อใช่
ช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับ ทางอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเนี่ยได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมถ้ำเดือนถ้ำดาว ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง สลหก บ้านมุงครับ การจะเข้ามาเที่ยวถ้ำแห่งนี้นะครับ จะต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพื่อนำทางเท่านั้นครับ นี่แค่เริ่มขึ้นเขาก็น่าสนใจแล้วนะครับ สมแล้วกับที่บอกว่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนเนี่ยบ้านมุงเคยเป็นทะเลมาก่อน ที่สำคัญระหว่างทางนะครับ ยังมีซากฟอสซิลให้เราได้ศึกษาอีกด้วยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมข้างในนี้คือแบบเหมือนมีคนเปิดโพรงออกมาเลยอะ เถาวัลย์สั่นก็วันนี้แหละ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนแล้วนะครับ
หน้าปากถ้ำครับ
นี่หน้าปากถ้ำแล้ว
ใช่ลงมาขึ้นมาแล้วก็มาลงแล้วตอนนี้ถึง
ครับ
หน้าปากถ้ำที่เราจะพร้อมที่จะเข้าไปข้างในถ้ำแล้ว
โอ้ย
เนาะต่อจากไปนี้เราก็ต้องใช้ไฟ
ใช้ไฟแล้ว
นะทุกคนจะต้องมีไฟนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องระทึกใจว่าเราจะต้องเปียกน้ำกันก่อน
เฮ้ย
เอาแล้ว เปียกตั้งแต่เข้าเลยเหรอครับพี่
เปียกตั้งแต่เข้าเลยครับ เปียกตั้งแต่เข้าเลยนะ
ไฟพร้อมอุปกรณ์พร้อมพร้อมไหมครับ
ก่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปเล
ไป
ย
จุดแรกที่เราจะเห็นนะครับคือเป็นเส้นใยของฮุนไดครับ
โอ้มันคืออะไรอะครับ
นี่ครับมันเป็นเหมือนกับใยแมงมุมครับตอนนี้มันจะก็เอาไว้ดักแมลง
สำหรับถ้ำเดือนถ้ำดาวแห่งนี้นับจากปากถ้ำเข้าไปมีระยะทางทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรครับ ซึ่งเราต้องเดินผ่านเส้นทางที่ไม่ธรรมดา มีทั้งลอยคอไปตามน้ำและมุดน้ำทั้งหมดเนี่ยสามจุดใหญ่ๆครับแค่จุดแรกก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับคุณผู้ชมและส่วนน้ำในถ้ำที่เราต้องลุยเข้าไปบอกได้คำเดียวครับว่าเย็นมากครับ
ในโถงค้างคาวจุดนี้ครับทางอุทยานเนี่ยขอฝากกับนักท่องเที่ยวไว้สักหน่อยว่าไม่ควรส่งเสียงดังหรือว่าส่องไฟไปตรงที่ค้างคาวนอนอยู่นานเกินไปเพราะว่าจะเป็นการรบกวนค้างคาวรบกวนระบบนิเวศและก็ธรรมชาติความเป็นอยู่ของค้างคาวได้ครับ
ถ้ำเดือนถ้ำดาวแห่งนี้เป็นถ้ำที่มืดสนิทและเป็นเส้นทางน้ำครับ มีชะง่อนเพดานหินย้อยอยู่หลายจุด และน้ำค่อนข้างลึก ดังนั้นขอให้ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ไม่ออกนอกเส้นทาง ถึงจะมีเชือกให้จับไปตามทาง ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับ
มาถึงตรงนี้เนาะเป็น แร่หินน้ำไหลหรือว่าแร่ซิลิก้าเนาะนะเป็นตัวเดียวกันนะครับจะไหลมาจากข้างบนนะสังเกตได้นะครับตัวนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งซึ่งที่เราต้องขอร้องว่าอย่าเอามือไปจับนะตรงนี้
ครับ ครับผม จุดสังเกตก็คือความระยิบระยับที่เขามีอยู่ตลอดเวลา
ใช่อันนี้เป็นอ่าเหมือนเป็นเหมือนกับว่าเป็นชื่อของถ้ำเดือนถ้ำดาวที่เกิดจากตรงนี้เพราะว่า ชื่อถ้ำเดือนถ้ำดาวเนี่ยเป็นเขาตั้งกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าแล้ว
ครับ
พอเขาเข้ามาเห็นณจุดนี้แหละ
เห็นความเป็นเดือนเป็นดาวระยิบระยับ
ใช่ระยิบระยับเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อ
ความหมาย
ถ้ำแห่งนี้ว่าเป็นถ้ำเดือนถ้ำดาว
เดือน
ครับผม
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะต้อง มุดน้ำแล้วนะ
มุดน้ำ
มุดไปโผล่อีกอันนึงคือคล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าถ้าเกิดมีน้ำที่
ครับ สูง
สูงกว่านี้เนาะมันจะต้องมุดตรงนี้เราไปโผล่อีกอันหนึ่งแต่ว่าเป็นช่วงอึดใจเดียว
ครับ
ครับ
แต่เราก็จะมีความปลอดภัยที่เชือกใช่ไหมครับ
ใช่จะมีเชือกจับอยู่ตลอด
ที่เราจับอยู่
อ๋อเห
ใช่
การมุดของเราก็อาจมีเส้นนำทาง
รอ โอเค
ความตื่นเต้นยังมีอีกเยอะเลยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะว่าเราจะได้พบกับความพิเศษสุดๆ และความมหัศจรรย์ของถ้ำเดือนถ้ำดาวกันแบบจัดเต็ม อดใจรอช่วงหน้าครับ
เย็นไหมครับเย็นไหมครับเย็นครับ happy เชือกอยู่ไหน เอายืนถึงแล้วเหรอ หน่วยซิลหน่วยซิล โอ้ หลังจากลุยน้ำแล้วเรา ลอดเข้าไปตรงนู้นครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเนี่ยพอเราเดินมาสักระยะหนึ่งของถ้ำเนี่ยนะครับได้มุดน้ำกันพอสมควรนะครับตัวเปียกไปหมดมาถึงตรงนี้หินน่ะบริเวณผนังถ้ำอ่ะมันเหมือนหินที่เราอ่ะเดินที่พื้นเลยอ่ะเนี่ยลักษณะมันเหมือนกันเลยอะครับ
เนี่ยครับ ใช่แต่มาแปะเป็นผนัง
เออมันแปะเป็นวอลเปเปอร์แบบเนี้ย
เออ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเรามาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นหินที่มีแร่ซิลิก้าเหมือนกันนะครับ
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าที่นี่ ในโซนนี้เนาะเราจะเรียกว่าโซนห้องกระดิ่งก็จะมีรูปร่างคล้ายๆกระดิ่งเนาะแล้วก็จะมีรูปหินงอกหินย้อยออกมาตามข้างๆนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับของถ้ำเดือนถ้ำดาว
ลักษณะของหินงอกหินย้อยในส่วนของโถงฟักทองที่เห็นระยิบระยับเมื่อต้องกับแสงไฟนั้นนะครับ เกิดจากการที่มีแร่ซิลิก้าภายในเนื้อหิน ซึ่งหินงอกหินย้อยในแต่ละจุดที่เราเดินผ่าน ยังมีการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นไม่ควรจับหรือว่านำมือไปสัมผัส เพราะจะทำให้หินเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตได้ครับ
เท่าที่เราได้เดินชมมาระยะหนึ่ง เรียกว่าสร้างความตื่นตาให้เราแทบทุกจุดเลยล่ะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะ
ครับ
เป็นตัวที่อ่าเพิ่งเพิ่งเกิดใหม่ๆเลย
เบบีเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ขาวนวลอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยสีขาวออกมาใหม่ๆเลยนะสีขาว
ครับ
พอออกมานานๆเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายออกมา ถ้ามันได้รับอากาศหรือเจอเจอกับอากาศเยอะๆนะมันจะเป็นสีเนี้ยสี
อ๋อ
โทนนั้นเลย
แดงโทนนั้น
น้ำตาลหน่อยนะ
สีออกน้ำตาลอันนี้อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งแบบเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
อันนี้หินงอกหินย้อยเขาก็หักไปเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทำไมเขาถึงหักอะครับ
มันโดนจากกระแสน้ำ
โอ้อ๋อช่วง
เวลาเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยในเนี้ยน้ำจะเต็มพอน้ำเต็มปุ๊บแล้วก็มันเจอกระแสแรงๆปุ๊บนะไอ้ที่แง่งเล็กๆนะมันก็จะหัก โถงชาละวันครับ
โถงชลวัน
ครับผม
ตอนนี้เหมือนเรากำลังผจญแบบพวกเขี้ยว ของอะไรบางอย่าง โอ้ นี่คือทางน้ำหยด
นี่ทางน้ำหยดจากข้างบน
มีมีความเป็นดินเหนียวเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะ
ใช่เป็นดินเป็นดินเหนียวฮะดินเหนียวดินเหนียวครับเนี้ยเนี้ยแถวนี้เป็นดินหมด
ดินเหนียวจริงด้วยพี่แห้ว ถ้าตรงนี้คือดินเหนียวหมดเลยอะครับ
ดินเหนียวหมดเลยครับ
โอ้
เนี่ย
ยิ่งพอมาถึงโถงถ้ำใหญ่ เรียกว่าต้องว้าว เพราะว่าจุดเนี้ยนะครับใหญ่มาก ใกล้ๆกันก็จะมีหิน shower พี่ดอนบอกว่าถ้าช่วงมีน้ำเยอะๆเนี่ยน้ำจะไหลลงจากเพดานถ้ำมาเป็นสายคล้ายฝักบัวอาบน้ำเลยทีเดียวล่ะครับ
ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับพี่อูที่แปลกตามากๆเลยนั่นก็คือจุดที่หินบนเพดานถ้ำมีรูปร่างคล้ายกับงูเล็ก เอ๊ะ หรือว่าคล้ายกับจิ้งจกกันแน่ อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนที่จะมองกันไปนะครับ ว่าเหมือนอะไร และนี่แหละครับ หินแพนเค้กไฮไลท์ของถ้ำเดือนถ้ำดาว ซึ่งหินบริเวณนี้ครับ เป็นหินแกรนิตที่เรียงตัวกันเป็นชั้นๆ ทับถมกันมาหลายล้านปี ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยพบหินลักษณะนี้น้อยมาก แต่ที่ถ้ำเดือนถ้ำดาวเป็นหนึ่งในไม่กี่ถ้ำที่ยังพบเห็นได้อยู่ครับ
อันนี้มันเป็นอะไรครับทำไมเหมือนรากไม้เลยครับ
ครับอันนี้มันเป็นเชื้อราครับเชื้อรามันเกิดจากกิ่งไม้ที่มันไหลมาตามน้ำฮะแล้วมันมาตกอยู่ตรงนี้พอมันมาตกปุ๊บมันได้อ่า อ่าบรรยากาศหรือได้ความร้อนที่มันได้เหมาะสมของมันมันก็จะเกิด
อุณหภูมิของมันเนอะ
ใช่อุณหภูมิของมัน
ความชื้นต่างๆครับ
ใช่มันก็จะเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูปลักษณ์ต้นไม้เป็นอะไรเงี้ยเยอะแยะอยู่ตามพื้นผนังถ้ำใช่ครับ
อื ม ครับผม พบหลายจุดเหมือนกันนะครับตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่มีหลายจุดแต่ว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่มันสวยฮะ
เรามาถึงตรงนี้คือจุดสุดท้ายแล้วเหรอครับ
ใช่ครับผมมาต่อจากนี้ไปเราก็จะไปไม่ได้ถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องมีชุดอ่า คือมีถัง
โอ้ขนาดชุดใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ออกซิเจนใช่ต้องเป็นชุดใหญ่
อ๋อ
เนาะเดี๋ยวก็จะมีนักทีมสำรวจเข้ามาทำให้เราแต่ตอนนี้
อื ม
เราเข้ามาได้แค่ประมาณนี้แค่ครึ่งเดียวหนึ่งหนึ่งจุดสี่กิโลเมตร
ครับ
หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
อืม
ก็ถือว่า Amazing มากๆเลยเนอะเพราะว่าถนนหนทางต่างๆเนี่ยตลอดถ้ำที่ผ่านมาเนี่ยโหมีแบบ
ใช่
ทุกทุกแบบทุกรูปแบบเลยครับ
ใช่สลับซ้ายฝาห้องทงห้องโถงนี่แบบมีทุกแล้วก็มีตามจินตนาการที่เราแบบ อยากจะจินตนาการเลยนะในถ้ำเนี่ยครับและที่สำคัญเนี่ยผมไม่คิดเลยนะว่าที่บ้านมุงจะมีถ้ำสวยๆแบบ adventure ขนาดนี้เนี่ยเราแบบร้อนๆอยู่ข้างบนเขาเรียก บนโลกมนุษย์นะพอลงมาในถ้ำนี่เย็นชุ่มฉ่ำมากเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวถามแป๊บนึงครับ
เออ ครับ
เปิดปิดช่วงไหนบ้างที่เหมาะที่จะท่องเที่ยวแล้วก็จองผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
เราที่นี่เนาะเป็นเขตของอุทยานทุ่งแสลงหลวงเนาะเขาจะเปิดตั้งแต่เดือนอ่ามกรา
ครับ มกรา
มกรากุมภามีนานี้เริ่มเข้ามาได้เลยครับเริ่มจองเข้ามาได้ติดต่อกันได้ที่ทางอุทยานทุ่งแสลงหลวงหรือมีเพจถ้ำเดือนถ้ำดาวอยู่แล้ว
อืม อ๋อง่าย
อ๋อ ง่าย
มันเป็นเป็นของ
เลย
เลย
มันเป็นของชุมชนเนาะ
ครับผม
เนี่ยเราก็สามารถที่จะติดต่อในเพจแล้วเขาก็จะประสานทางอุทยานให้อีกทีหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องผ่านอุทยาน
ครับผม อื
ครับ
เนาะให้ให้หัวหน้าอุทยานได้เซ็นอนุมัติอะไรอย่างเงี้ยติดต่ออย่างน้อยติดต่อล่วงหน้ามาก่อนสามวัน
ม ครับผม
ดีที่สุด
แล้วเราแล้วเราก็จะเซตทีม พวกกลุ่มไกด์พวกเราเนี้ยได้พาเข้ามาตรงนี้เนาะ
ครับ
อืม
ครับผม
ไม่เหมาะที่จะมาเองนะ
อืม
จะต้องมีทีมพี่ๆพามานะครับ
ถูกต้องครับใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นเขตอุทยานด้วยนะ
ใช่ครับ จริงๆเอาจริงก็ไม่ได้ว่าเดินง่ายทุกเส้นทาง
ครับผม
ใช่
ถ้าหากว่า
อืม
ใช่
เราดูแลกันปลอดภัยหน่อยก็จะดีนะครับ
ใช่ครับครับผม
เที่ยวได้ถึงเดือนไหนครับ
จนกว่าฝนฟ้าจะมาจนกว่าอุทยานจะประกาศปิด
อ๋อ
แต่ละปีไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกัน
นี่ในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยพี่ตุ่นกับน้องเมย์มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมหน่อยไหมฮะ
เออ สิ
ขอให้ทุกคนเตรียมใจกันมาค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมกล้องมานะคะ เพราะว่าที่นี่สวยมากค่ะ สวยมาก
เนาะแล้ววันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว
ครับผมอืม
เราทั้งกี่คนนะ
สี่คนครับ
สี่คนแต่ว่ามาอีกทีมชุดใหญ่อีกด้วยนะ
อ่า
ใช่ครับ
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ คำถามต่อไปคือ
เราต้องกลับยังไงครับ
ใช่
เดินกลับทางเดิมครับ
ฮะ
ขา
เดินกลับทางเดิม
กลับทางเดิมเหรอ
ขาขาขามาเราใช้เวลากี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
โอ้โหเกือบเกือบสองนะ
ๆจะสามแล้วค่ะ
จะสามแล้วกลับอ่ะ
จับให้ผมหน่อยได้ไหม
แล้ว มีทางลัดไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอกอันนั้นไปกันเถอะไป
ไปครับ
ไปไปครับไปครับคุณผู้ชม
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ ผาใกล้รุ่งบ้านมุงรีสอร์ท โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า